ก็เรียน หันอยู่ดอก
ครุครัก ครุครักไอของแท้
โอ้ลืมพาไปเบิ่ง
อหย่าง
โอ้ยฝายบัดเฮาไปส่งเด็กน้อยไปเบิ่งฝายนั่นนะฝายบ้านทรายทองนะ
ทำไม
ซักเสื้อผ้า ดีกว่าเฮาสิมานี่
บ้านใจทอง
เออ
ฝาย
ฝายตรง
ยางน่ะนะ
เออตรงเลี้ยวขวาลง
โอ้ยทางก็แคบเจ้าจะไปจอดไหนล่ะครับ
โอ้ตรงฝายมันกว้างนะครับ
ใช่เหรอ
เออ มันลบรถกันได้สบายพุ่นนะ
พ่อไปตอนไหนอะ
เดี๋ยวไปส่งไปแล้วจะกลับมาดู
อ้าว พ่อไม่ชวนปอยปายไป แล้วปอยไม่ไป
เอา เมื่อวันโรงเรียนนั่นแหม หรือไปรับไปแล้วก็กลับมาดูก็ได้
โอเค
บ้าน ฝายบ้านทรายทอง
อันนี้มีพระพุทธรูปนะคะ ทุกครับก่อนเร็ว <laughs>
ไอเราอยู่ใน เว้ยมันสะท้อนเพราะว่าอะไรมันอยู่บนหลังคาคิดว่างู
ถึงแล้ว
สนุกโดน รถก็มองไฟ
ว้า
โอ้โหตาตังเห็นอะไรค
ว
ขุ่นไหมครับ
ะ
น้ำขุ่นครับ
ปะ น้ำปลาตังน้ำปลาปะ
จะเลี้ยวตรงนี้ก็กลัวรถติดลมไปเลี้ยวตรงง่ายกว่า
อะไรอ่ะ อ๋อลูก